กราฟรายสัปดาห์รายเดือนรายวันโอ้โห สวยจริงๆนะครับแต่เราอยู่ในตลาดที่มันมีความเสี่ยงที่มันจะลงได้เหมือนกันนะครับคุณจะมองในแง่ดีเกินไปก็ไม่ได้เพราะว่าณตอนนี้ที่ขึ้นมาเนี่ยเป็นข่าวการเมืองนะครับมันมีความน่ากลัวอยู่มันมีความสั่นคลอนได้ง่ายถ้าข่าวการเมืองจบมันอาจจะโดนเทขายก็ได้คนเล่นสั้นต้องระวังคนเล่นยาวเนี่ยร่วงลงมาอย่างเมื่อกี้ตกใจกันเลยทีเดียวสี่ชั่วโมงลงมาเจ็ดสิบเหรียญนี่แหละคือเป็นจังหวะที่คุณจะซื้อเพิ่มหรือไม่ ค่อยๆขึ้นแข็งแรง ค่อยๆขึ้นคือการขึ้นที่แข็งแรง ค่อยๆลงก็คือการลงที่แข็งแรงคุณ เหมือนกันเลยขึ้นเร็วมากๆเนี่ย ก็ไม่แข็งแรงโครงสร้างเทรนไม่ดีโดนตบได้สบายๆเช่นเดียวกันครับเมื่อขาลงมันลงเร็วและลงแรงเนี่ยมันก็ไม่แข็งแรงก็สามารถโดนสวนขึ้นกลับไปเทรนขาขึ้นได้ไม่ยาก
ซื้อขายทองคำแท่งเริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาท ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด วัน ไม่ต้องวางหลักประกันกับแอปพลิเคชัน Go to Go by InterGOLD เพราะใครๆก็ซื้อทองได้
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการพูดคุยลุยกราฟทองกับผมไฮเทรดเดอร์ตะโกนะครับและแล้วนะครับ หกหมื่น เนี่ย ก็เหมือนจะอยู่ไม่ไกลแล้วนะครับเพราะล่าสุดราคาขึ้นมา ห้าหมื่นเก้าพัน ห้าร้อย แล้วนะครับสำหรับตัวสปอตเมืองนอกเนี่ยจะกำลังจะแตะที่ สามพันเก้าร้อย เหรียญนะครับเนี่ยที่เห็นสูงสุดนะครับเมื่อตะกี้เลยนะครับ สามพันแปดร้อยเก้าสิบห้า ก็ตีเป็น สามพันเก้าร้อย แล้วกันนะครับแล้วจริงๆแล้วเนี่ยโอ้โหราคาทองคำนี่มันขึ้นเร็วมากเลยนะผมจำได้คลิปในวันจันทร์เนี่ยผมพูดแบบไม่ทันไรเลยนะครับแป๊บๆนี่ก็คือบวกมาเป็นร้อยแล้วนะครับณตอนนี้นะครับเรียกได้ว่าหยุดอะไรไม่อยู่เลยทีเดียวนะครับด้วยความที่หนึ่งเนี่ยด้านปัจจัยพื้นฐานก็บวกนะครับเฟดกำลังจะลดดอกสองที่น่าจะน่าจะเป็นขาเนี่ยที่เพิ่งขึ้นมาใหม่ๆเนี่ยนะครับทุกท่านนะ ชัดเจนนะครับน่าจะเป็น government shutdown นะครับหรือว่าสหรัฐเขาประกาศ shutdown ในการก็คือประมาณว่างบประมาณไม่ผ่านนะครับงบไม่งบไม่ผ่านก็เลยทำให้พนักงานเนี่ยอาจจะไม่ได้รับค่าจ้างหรือทำงานฟรีนะครับแล้วก็ พวกเม็ดเงินต่างๆเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ไหลเข้ากระทรวงไหนเลยนะครับทำให้เกิดการหยุดชะงักได้นะครับก็เรียกว่าประมาณชัตดาวน์นั่นแหละ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็แปลกมากนะครับเพราะว่าทรัมป์เองเนี่ย ก็เกิดมาสองครั้งแล้วนะครับทรัมป์ครั้งที่แล้วนะครับตอนปี สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า นะครับอันนี้ก็คือเป็นยุคของทรัมป์ก็ชัตดาวน์ไปทีแล้วนะครับตอนนั้นขัดแย้งกันด้วยนโยบายเกี่ยวกับกำแพงเม็กซิโกมั้งนะครับกำแพงสร้างกำแพงเม็กซิโกว่าจะของงบให้ผ่านตรงนี้ไหมเดโมแครตเฮ้ยไม่เอาไม่ได้ทำอย่างนี้มันน่าเกลียดอะไรเงี้ยก็เลยทำให้ร่างเนี่ยมันไม่ผ่านนาทีนะครับก็ยืดเยื้อไปเป็นเวลาสามสิบห้าวันนะ ของทรัมป์เมื่อปี สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า รอบล่าสุดที่เกิดขึ้นนะครับ ตอนนี้เนี่ยมันเพิ่งเกิดภายในประมาณวันสองวันเท่านั้นเอง ดังนั้นอาจจะมีการยืดเยื้อได้นะครับ ถ้าแม็กซ์สุดก็อาจจะแถว สามสิบห้า ก็เรายึดปีที่แล้วเลย ตามสไตล์นักเทคนิคนะครับ ข้อมูลในอดีตคืออะไรนะครับ ก็ยึดแถวๆนั้นไว้ก่อนนะครับ อาจจะเร็วกว่านั้นหรือช้ากว่านั้นก็ได้ ที่จริงผมมองว่าน่าจะเร็วกว่านั้น น่าจะแบบไม่ได้ยืดเยื้อขนาดนั้น เพราะว่าสถานการณ์เมื่อตอนยุคทรัมป์ตอนนั้นเศรษฐกิจค่อนข้างโอเค แต่ตอนนี้เศรษฐกิจแย่มากนะครับ ถ้ามีการยืดเยื้อกันต่อไปเรื่อยๆเนี่ย เละนะครับ เละทั้งประเทศนะครับ และตอนนี้เนี่ยนะครับ ผมบอกเลยนะครับว่าโพลที่ผมไปฟังมานะครับ พรรคเดโมแครตที่ยื่นสวน อ่า อ่า ตัวทรัมป์เนี่ย น่าจะเป็นผลลบต่อเขามากกว่านะครับ เหมือนประชาชนบอกว่า เฮ้ย แบบนี้เดี๋ยวมันจะหนักไปกันใหญ่เนาะ อืม ข้าราชการเนี่ย ซึ่งเอาจริงอะทรัมป์เนี่ยเขาต้องการให้เป็นอย่างนี้คุณ คือหนึ่งเนี่ย การที่เขาแบบยื่นอะไรแปลกๆมานะครับ จะให้กระทรวงนั้นกระทรวงนี้โดนปลดไป มัน มันก็เวอร์ไปอะ ใครจะไปยอมนึกออกไหม เอาจริงถ้าพูดกันตามตรงแบบ คือมัน โอ้โห มาอะไรไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเอากระทรวงนั้นยุบ กระทรวงนี้อยู่ กระทรวงป้องกันประเทศอยู่ เอาจริงนะ ขนาดนอนฟาร์มที่กำลังจะถึงเนี่ย ตัวเลขการจ้างงานเนี่ยนะครับ อาจจะไม่ออกนะ แต่ว่าอาจจะไม่ใช่ครั้งนี้ ครั้งนี้อาจจะออกมาแล้วหรืออะไรนี้ผมไม่แน่ใจนะ แต่คือแบบ ถ้ามันยืดเยื้อเนี่ย ตัวเลขการจ้างงานอาจจะไม่ออกในเดือนหน้าก็ได้นึกออกไหม คือคุณ คือแบบมันบ้าบอมากอะนะตอนเนี้ยนะครับ ดังนั้นมันก็ไม่แปลกที่เขาจะยื่นสวนมาว่า เอ้ย อย่าพึ่งดิ คุยกันก่อนว่ายังไง นึกออกไหมครับ ซึ่งทรัมป์ก็ฉลาดมาก หนึ่ง เพราะทำ เขาทำแบบนี้ เดโมแครตก็ อ้าว คุณยื่นท้วงเหรอ ประเทศ shutdown ประเทศหยุด หยุดชะงักเลยนะ คุณทำแบบนี้คุณทำให้ประเทศพังนะ แต่กลับกันเนี่ย ถ้าร่างผ่าน <laughs> ร่างทรัมป์ผ่านเนี่ย คนก็จะตกงานเยอะเหมือนกันเนาะ กระทรวงหลายกระทรวงก็โดนยุบเหมือนกันเนาะ มันก็แบบ มันก็พูดยากอะนะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับ มาพูดกันง่ายๆแล้วกันนะครับ ก็นะครับ ตั้งแต่วันจันทร์เนี่ยขึ้นมาแท่งปาดนะครับ วันอังคารขึ้นมาแท่งปาดปาดนะครับ สามแท่งเนี่ยนะครับ เกิดจาก government shutdown เกิดจากสหรัฐ shutdown บวกกับเก็งเฟดลดอัตราดอกเบี้ยด้วย ดังนั้นนะครับ สี่พัน เหรียญนะครับ ผมคงพูด สี่พัน เหรียญมันคงไม่ได้ไกลจนแบบ จนเกินฝันนะครับ ผมบอกเลยว่า สี่พัน เหรียญอันตราย สามพันเก้าร้อย เหรียญก็อาจจะอันตรายนะครับ แต่ผมมองว่าอาจจะไม่ขนาดนั้น เพราะหนึ่งเนี่ย มันไม่ได้เป็นตัวเลขที่มีสาระสำคัญทางจิตวิทยา เมื่อเทียบกับ สามพันเก้าร้อย กับ สี่พัน เหรียญ ผมรับรองว่า สี่พัน เหรียญน่ะ คนรอซัดกันเต็มเลย คนรอขายกันเต็ม คนรอ short กันเต็มแน่นอน เพราะมันเป็นเป้าเนี่ย คือพูดกันมาแบบ ห้า ห้าหก ปีที่แล้ว แล้ว สี่พัน เหรียญน่ะ ทองคำอ่ะ ตอนนั้นใครพูดว่า สี่พัน เหรียญนะ คนบอก โอ้โห ไร้สาระ เพราะตอนนั้นทองเพิ่ง สองพัน เหรียญ เบิก พันแปดร้อย ด้วย บอกจะไป สี่พัน เหรียญเลยเหรอนะฮะ มันไม่ใช่นะครับ มันยากมาก แต่ตอนนี้เราเห็น สามพันเก้าร้อย แล้วเนี่ย เนี่ย พูดง่ายๆ สามพันเก้าร้อย แล้วกัน สามพันแปดร้อยเก้าสิบ เหรียญ สามพันเก้าร้อย แล้ว สี่พัน เหรียญก็ไม่ได้ยากเลยคุณ แต่ปัญหาคือมันต้องระวังมาก เพราะว่าหนึ่งเนี่ย ถ้าเขาขึ้นด้วยข่าวลดอัตราดอกเบี้ยอย่างเดียวเนี่ย ผมบอกว่าชิวๆเลย แต่เนี้ยมันมีข่าวเรื่อง shutdown มาเกิดขึ้นด้วย คือหนึ่งแรงตลาดแรงเก็งกำไรมันสูงมากอยู่แล้วตรงนี้นะครับ เพราะเหมือนแบบสหรัฐแย่ไปทำยังไง หุ้นตก หุ้นตกปั๊บ ค่าเงินดอลลาร์แข็งค่า เพราะคนมาถือเงินสดใช่ไหมตกใจอยู่นะครับ ทองขึ้นบาทอ่อนอีก โอ้โห ทองคำไทยสุดยอดเลยนะครับ อ่า อย่างที่ผมพูดขำๆว่าค่าเงินบาทอาจจะเป็นตัวผลักดันให้ถึง หกหมื่น ก็ได้เนี่ยจะ หกหมื่น อยู่แล้วเนี่ยคุณนะครับ ดังนั้นเนี่ยตรงนี้มันเป็นแรงเก็งกำไรค่อนข้างสูง และแรงเก็งกำไรนี้เกิดจากสถานการณ์ที่อาจจะเป็นอะไรที่เป็นระยะสั้น ไม่ใช่ระยะยาวนะ พอเป็นแบบนี้ปั๊บเนี่ยมีความอันตรายมีความเสี่ยงค่อนข้างสูงนะครับ สำหรับใครที่เป็นสายเล่นสั้นนะ ใครที่เล่นเลเวอเรจนะครับ เล่นสปอตไปกู้เงินเขามาซื้อนู่นนี่นั่นนะครับ ตรงนี้ระวังให้ดีนะครับ แถว สี่พัน เหรียญเนี่ย พยายามรินขายออกมาซะ ถ้ามันมา ผมไม่รู้ว่าคลิปนี้ออกไปปั๊บ คุณอาจจะเจอ สี่พัน เหรียญเลยหรือเปล่า ไม่รู้นะครับ ในสัปดาห์นี้ เพราะสัปดาห์นี้มี Non-Farm Payroll อีกข่าวใหญ่ด้วย คือแบบ แล้วข่าวทำก็มีด้วย โอ้โห มัน มันอีรุงตุงนางมากเลยทุกคนนะครับ แต่ผมแค่อยากจะบอกว่าตรงเนี้ยมันมีความเสี่ยงละกัน คือทุกคนน่าจะทราบกันดีว่าผมมองขึ้นอยู่แล้ว มองขึ้นในระยะยาวด้วย ผมห่วงแค่อย่างเดียวคือคนที่เล่นสายระยะสั้นนะครับ ว่าคุณอาจจะเพลิดเพลินไปหน่อย กำไรคุณเยอะมากเลยเนี่ยนะครับ เมื่อก่อนสัปดาห์ที่แล้วผมยังบอกผมขายหมูอยู่เลย ผมขายหมูแล้วผมซื้อหมูมาใหม่ตอนเนี้ย โอ้โห หมูผมนี่อ้วนพีเลยนะฮะ อ้วนพีเลย ตัวอ้วนปักเลยนะตอนเนี้ยนะครับ มันไวมากเลยนะ คือมันไวมากจนแบบ เออ เร็วจังนะครับ บางทีหลับมาตื่น โหดกำไรดีกว่าตอนที่แบบเรานั่งจ้องมอนิเตอร์อีกนะครับ หรือทุกคนน่าจะพอเข้าใจนะ ใครที่เล่นเก็งกำไรระยะสั้นนะครับ ถ้าคุณแบบโฟกัสมาก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ เอาจริงเผลอๆกำไรคุณน้อยกว่าตอนที่แบบซื้อปั๊บแล้วคุณไปนอนสักวันหนึ่งอะ คนเล่นสั้นตอนเนี้ย คุณซื้อปั๊บคุณไปนอนสักวันเนี่ย ตื่นมาเผลอกำไรเยอะกว่าที่คุณเล่น สามสี่ร้อย อีก อืม ตลาดตอนนี้มัน มันเวอร์มาก มันน่า มันเวอร์แล้วมันก็น่ากลัวทุกคน เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่กำไรเนี่ยมันเร่งเร็วมากๆเนี่ย มันจะกระตุ้นความโลภความกลัวของคนแน่นอนครับ คนที่ไล่ราคามาเนี่ย ไล่อย่างผมเนี่ยซื้อหมูหมูมาเนี่ย ผมก็ถือว่าต้นทุนผมไม่ดีถูกไหม แต่จู่ๆผมได้กำไรปุ้งระยะสั้นไวๆพันบาทตอนในหนึ่งวันอย่างเงี้ย อย่างวันจันทร์เห็นไหมขึ้นไปพันบาท ห้าหมื่นเก้า สามร้อย อยู่ๆลงมาพันบาทเลย ห้าหมื่นแปด สามร้อย คุณเห็นใช่ไหม คือมันไวมาก มันเป็นอย่างนั้นแหละ คือถ้ามันไวเกินไปเนี่ย มันเสี่ยงที่โดนแรงเทขายทำกำไร และทำให้ราคามันร่วงแรงได้ คนที่เป็นสายระยะสั้น คนที่วางพอร์ตไม่ดี คนที่ตกใจง่าย จะอันตรายมาก ใครที่จะเล่นตรงนี้นะครับ คุณจำไว้เลยนะครับ คุณซื้อปั๊บคุณยอมขาดทุนได้พันสองพันบาทภายในหนึ่งวันน่ะ หรือมากกว่านั้น หรือคุณดอยได้สัปดาห์เดือน สองสามเดือน สี่เดือนเนี่ย ถ้าคุณยอมรับตรงนี้ได้นะครับ คุณจะซื้อราคา ห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อย เนี่ยผมก็ไม่ได้ว่าอะไรเลยนะครับ เพราะถ้าคุณมองภาพในระยะยาวเนี่ยทองคำมันขึ้น อยู่แล้วนะครับ มันขึ้นอยู่แล้ว แต่ว่ามันอาจจะมีช่วงที่พักตัวอันนี้เราไม่รู้ไง กี่ดุงกี่เดือนเราไม่รู้นะครับ แต่ถ้าคุณรับตรงนี้ได้ โอเค คุณซื้อได้ นะครับสำหรับใครที่เป็นสายถือยาวนะ ส่วนใครเป็นสายระยะสั้นนะครับ ก็เช่นกัน คุณต้องรับได้เช่นกัน แล้วคุณต้องเข้าใจด้วยว่าสมมติคุณมีสิบบาท แล้วคุณซัดไปเลยตรงนี้ คุณโอเคไหม ถ้าสิบบาทนี้อาจจะดอยแบบแล้วคุณไม่เหลือกระสุนแล้วอะ อะไรแบบเนี้ย คุณก็ต้องคิดตรงนี้อ่ะแล้วถ้าถ้าไม่ถ้าคุณไม่ไม่โอเคที่จะไม่เหลือกระสุนแล้ว งั้นก็มีสิบบาทซัดสองบาทไหม ถ้าจะซื้อเล่นสั้น หรือซัดห้าบาทไหม แบ่งเอา ไปคิดเอานะครับ เงินของคุณนะครับ คุณต้องจัดการดูแลของคุณเองนะครับ ประมาณนั้น อ่ะแต่ว่าก็อย่างที่บอกไปนะครับ ขึ้นแรงแบบนี้อันตรายนะ หกหมื่นก็จะมาแล้ว แล้วหกหมื่นตรงนี้เนี่ย ถ้าผมให้เดานะครับ หกหมื่นเผลอๆทะลุ เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่า spot ผมมอง spot เป็นหลัก spot ยังไม่ สี่พัน เหรียญเลย นี่จะ หกหมื่น แล้วนะครับ หกหมื่น ด้วยค่าเงินบาทด้วยเนี่ยนะครับ ดังนั้น หกหมื่น เผลอๆมันมันเป็นแค่ราคาไทยอ่ะ มันเป็นแค่ราคาไทยอ่ะทุกคน ราคาไทยไม่ได้เป็นราคาสากลอ่ะ ตอน หกหมื่น อาจจะไม่ได้มีแรงขายอะไรเยอะก็ได้ ให้คุณโฟกัสที่ สี่พัน เหรียญไปเลย ไม่ต้อง สี่พัน เหรียญ ไม่ต้องเถนตรงแบบ สี่พัน เหรียญเป๊ะนะครับ สามพันเก้าร้อยแปดสิบ อะไรเงี้ย สามพันเก้าร้อยแปดสิบ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ หรือ สามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ อ่ะ คุณระวังไว้เลยตรงแถวเนี้ย คุณ บางทีไม่ใช่จะ สี่พัน เหรียญเป๊ะๆมันมาแล้วจะนั่นนะครับ คุณนึกออกไหมคุณคุณอย่าไปแบบฟังคำผมแล้วแบบไปทันทีเลยนะ คุณระวังตรงนี้ให้ดีนะครับ เพราะว่าเราไม่ คือคุณแบบ ค่อยๆทยอยขายเลยนะ เอางี้ก็แล้วกัน แล้วค่อยๆทยอยรินเลยแล้วกันนะ ใครเป็นสายเล่นสั้นนะ อ่า ส่วนใครเป็นสายอยากจะขายบ้างอะไรก็เนี่ยแถวๆเนี้ยนะครับ ค่อยขายไปบ้างนะครับ อันตรายนะ มันดูจะเร็วมากเลยทุกคน ผมคาดเดาไม่ถูกแล้วว่า มันจะ มันจะวันไหนอะเนี่ย สี่พัน เหรียญเนี่ยนะครับ มันจะวันไหนผมไม่รู้เลยนะครับ อืม แต่ผมรู้ว่ามันมา แต่ผมเรื่องเวลาผมตอบยากมาก แต่ผมบอกไปแล้วนะครับว่า เมื่อวานปิดเดือน กันยา เมื่อวานปิดเดือนกันยาใช่ไหม เนี่ย แท่งบะเอขนาดนี้นะครับ เอาอะไรไปลงในเดือนตุลา นะครับ ไม่มีแรงขายใดๆทั้งนั้นเลยแท่งแบบเนี้ย เผลอๆ สี่พัน เหรียญก็เอาไม่อยู่ด้วย เอา เอาจริงนะ แท่งแบบเนี้ยนะครับ ลืมที่ผมพูดไอ้ สี่พัน เหรียญมาเลยนะครับ สำหรับใครเป็นสายถือยาวนะ สายถือยาวนะครับ แท่งแบบนี้นะครับ สี่พัน เหรียญแค่นี้เองคุณดูนะ คุณดูนะ คุณดูระยะนะ สี่พัน เหรียญแค่นี้เองคุณ ได้ถึงครึ่ง ครึ่งแท่งไหม ยังไม่ถึงเลย ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ แท่งเท่านั้น แล้วถ้าแท่งมันขยายอ่ะคุณ แท่งมันขยายล่ะ แรงซื้อมันมากมหาศาลมี โอ้โห มันทะลุไม่ยากเลยอะคุณ เนี่ยครับ ภาพมัน ภาพมันจะเป็นประมาณนี้ อืม ประมาณนี้ครับ กราฟทางด้านเทคนิคเดือนตุลาเนี่ย ไม่น่าห่วงเลยคุณ ไม่น่าห่วง คือเอาง่ายๆนะครับ ถ้าคุณจะเอาให้แบบมองแบบโดนตบ โดนรวบยับไปเลยอะ คุณนึกภาพนะครับ ทองต้องโดนตบแท่งเดือนมาขนาดนี้นะครับ ร่วงแบบยันสุดจนถึง สามพันสี่ร้อย อะ เพื่อเป็น engulfing pattern แล้วร่วงหนักๆอะ นี่คือเคสที่ลงแบบลงแรงมากๆ แล้วจะจบเทรนขาขึ้นระยะสั้น ระยะกลางไปเลย อาจจะเจอการพักฐานใหญ่เนี่ย ถ้าเจออย่างนี้นะ ถ้าเจอแบบนี้จบ เติมเนี้ยมีโอกาสจบสูง แต่มันคุณมันยากมากเลยนะ ในเดือนนึงเนี่ยนะครับ แล้วอย่าลืมนะครับ เดือนหน้าเนี่ย ตุลาเนี่ย เดือนนี้นะครับ เฟดกำลังจะลดดอก พฤศจิกาพักหน่อย ธันวากำลังจะลดดอกอีกครั้ง คือเราภาพเนี่ย ถ้าคุณให้จินตนาการแท่งเขียวนะ จินตนาการสำคัญกว่าความรู้นะ สำหรับสายเทคนิคนะ ถ้าคุณจินตนาการแท่งเขียวเนี่ยนะครับ ตอนนี้เดือนตุลาใช่ไหม คุณก็เห็นแล้วว่าโมเมนตัมอย่างเงี้ย อ่ะ ก็อาจจะหน่อยๆ อาจจะขึ้นนิดนึงก็ได้นะ อาจจะไม่ขึ้นใหญ่ เดือนพฤศจิกาจะแดงๆนิดนึงนะ แต่เดือนธันวาก็สามารถขึ้นต่อได้อย่างงี้นึกออกไหม แต่คือเมื่อ เมื่อพื้นฐานมันเป็นอย่างนั้น เตรียมลดดอกอ่ะ ผมมองไม่เห็นว่าทำไมกราฟจะถึงต้องโดนตบแรงมหาศาลในสามเดือนเนี้ย มัน มันดูโอกาสหรือความน่าจะเป็นมันน้อยมากเลยแล้วกันคุณนะครับ ที่จะเจอแบบตุลาก็ร่วง พฤศจิกาก็ร่วง ธันวาก็ร่วง ทั้งที่เฟดกำลังจะลดดอกอีกสองครั้งเนี่ย พื้นฐานก็ยัง พื้นฐานก็ยังแบบสามารถคาดเดาได้ว่ากราฟไม่น่าจะแย่ขนาดนั้น แล้วถ้ามองแบบพื้นฐานโดยไม่ bias เลย มองตรงๆเลย กราฟโมเมนตัมขนาดนี้ แรงซื้อขายขนาดนี้ เดือนตุลาเนี่ย มันเลยเป็นอย่างที่ผมว่าไงว่า ขึ้นไม่ยากเลยคุณ ไอ้สี่พันนี่มันกระจุ่มมากอะ กระจุ่มมากสำหรับใครที่เป็นสายถือยาวนะ คนที่เป็นสายถือยาวเขามองกราฟระดับรายเดือนนะครับ รายสัปดาห์ขึ้นไปนะครับ เขาไม่ได้มาสนใจรายวันน่ะ นึกออกไหม รายวันอาจสนบ้างตอน ตอนจะช้อนซื้อเพิ่ม แต่ว่าถ้าเป็นรายวันจริงๆเนี่ย คุณดูนะ รายวันเนี่ย คุณ คุณ คุณดูแล้วมันน่ากลัวถูกไหม เนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวขึ้น นี่ขึ้นสามยอดแล้วว่ะ สามยอดนี่อันตราย เดี๋ยวอาจจะขึ้นแท่งปั้งไปสักทีนึงถึง สี่พัน แล้วโดนตบได้ เพราะว่านี่คือรายวันน่ะมันน่ากลัว แถว สี่พัน อย่างเงี้ย ผมว่าให้ดูนะขำๆนะ ผมคิดว่าภาพจะเป็นอย่างนี้นะครับ ผมคิดว่าภาพเนี่ยในวันวันนี้อาจจะค่อยๆไล่ไปอย่างเงี้ยครับ แล้วมีวันวันหนึ่งปุ้งกระทุงขึ้นไปอะครับ แล้วก็โดนตบกลับมา แบบนี้ อืม แบบนี้ ประมาณเนี้ย คิดว่านะ ภาพอาจจะเป็นแบบนี้ได้นะครับ ซึ่งนั้นมันคือรายวันนะคุณ เนี่ยคือรายวันมันอาจจะดูแบบ โอ้โห แท่งใหญ่บะเอเต้มากเลยนะ แดงขนาดนี้สมมุตินะ มันเกิดแบบนั้นนะ แต่เมื่อคุณมาดูรายเดือนเนี่ย คุณจะเห็นว่า อ่า ไอ้ ไอ้เนี่ยเท่าไหร่อ่ะ ตีมาร้อยเหรียญนะ ร้อยเหรียญแท่งแบบนี้โดนตบมาร้อยเหรียญนะ คุณมาดูรายเดือนนะ ว่าภาพเป็นยังไง ภาพของการโดนตบร้อยเหรียญนะครับ ภาพแค่เนี้ย หาง หางมันไม่สูงเท่าเดียวนะ ภาพนั้นเนี่ย โอ้โห ไม่ถึงด้วยเนี่ย มัน มันเล็กมากอ่ะ มันเล็กเมื่อเป็นสัดส่วนของแท่งที่ขึ้นมาแบบ โอ้โห มันใหญ่มากเลยอะคุณ ดังนั้นแท่งนี้ผมบอกเลยว่าโอกาสลงยาก ใช่ว่ามันลงไม่ได้นะคุณ แต่ว่ามันมีโอกาสลงได้ยากมาก ขึ้นนะมากกว่าเยอะนะครับ อ่า ดังนั้นใครเป็นสายถือยาวไม่ต้องกลัวนะ คนเล่นสั้น คนเล่นสั้น คุณทำตามแผนไปเพราะอะไร คุณไม่รู้หรอกนะครับ คุณเล่นสั้นรอบสำคัญกว่าระยะนะ ช่วงนี้คุณก็กำไรพัน คุณซื้อเมื่อคืนน่ะ ตื่นมากำไรเป็นพันแล้วว่าคุณ นะครับ มันไวมากเลย ผมไม่รู้ว่าคุณจะเก็บกำไรไว้ทำไมนะครับ ก็ขายออกมาบ้างนะครับ แล้วส่วนหนึ่งก็ถือไว้เผื่อลุ้นต่อ เพราะมันน่า มันน่าถือลุ้นจริงๆ แต่บังเอิญคุณเป็นสายระยะสั้น เก็งระยะสั้น คุณก็เลยต้องแบบขายออกมาบ้างนะครับ อืม นึกออกไหม แต่ก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่เลย เอาที่คุณสบายใจนะครับ บางทีคนบอกว่า อุ๊ย คุณไฮ ผมกำไรเป็นพันนะ ผมขายหมดแล้วมันขึ้นต่ออีกพันนึงเนี่ย ผมนอนไม่หลับ ผมกินข้าวไม่ลงเลยนะคุณไฮ เออ งั้นอย่าขายนะครับ นึกออกไหม หรือถ้าคุณแบบ อุ๊ย แบบไม่ขายไม่ได้เลย ไม่ขายแล้วมันกังวล เดี๋ยวมันลงมาเท่าทุนแล้ว ภาพคือแบบ โอ้ คงทะเลาะกับแฟนแน่เลย ทะเลาะกับเมียแน่เลย งั้นคุณก็ขาย <laughs> นึกออกไหม คือเพราะว่าคุณ คุณกำไรอยู่แล้วอะตอนเนี้ย ใครไม่ว่าจะซื้ออะไรมาราคาไหนคุณกำไรอยู่แล้ว อันนี้มัน all time high ประวัติศาสตร์อะคุณ ตอนนี้ทองคำไทย all time high ประวัติศาสตร์นะ ซึ่งมัน all time high ทุกวันน่ะ ก็ไม่รู้จะพูดให้มันตื่นเต้นไปทำไม <laughs> มัน all time high ทุกวันนะครับ นั่นคุณไม่มีดอยอยู่แล้ว คุณเลือกได้เลย คุณจะขายที่ราคาไหนอะไรยังไง มันไม่มีผิดมีถูกนะครับ ในจังหวะนี้ มันมีแค่ถูกใจหรือเปล่า แล้วผมอยากให้คุณใช้คำว่าถูกใจหรือเปล่านะครับ มากกว่าที่ถูกต้องด้วย เพราะว่าเราไม่รู้หรอกอนาคตมันจะอะไรยังไงนะครับ ในตลาดนี้เนาะ เราต้องไปจัดการพอร์ตของเราเองนะครับ บริหารใจตัวเองให้ดีนะครับ ถ้าใจคุณเข้มแข็งนะครับ ใจคุณแข็งแกร่งนะครับ ผมบอกเลยว่าอยู่ในตลาดนี้ได้ยาวๆ และถ้าคุณอยู่ยาวพอในตลาดทองคำ คุณกำไรแน่นอนนะครับ อยู่ที่คุณบริหารใจบริหารแผนของคุณควบคู่กันไปนะครับ ประมาณนั้น ก็มีประมาณนี้แหละคุณ ผมก็ไม่รู้ว่าอะไรว่ะ เพราะว่าแบบ อืม คือถ้าใครได้ตามผมมาน่าจะพอเข้าใจเนาะ ผมก็บอกไปแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านกราฟเทคนิคในทางพื้นฐาน ไม่ว่าจะลงมาขนาดไหนนะครับ ซื้อได้ก็ซื้อ แล้วอีกอย่างผมจะบอกไว้ด้วยนะครับว่าผมไม่กลัวนะ ครั้งเมื่อวานน่าดูน่ากลัวใช่ไหม ลงมานะครับ ขึ้นไปนะครับ เท่านี้นะครับ อ่ะ ผมวัดให้ดูนะ ขึ้นไปเนี่ย เท่านี้นะ ขึ้นไปเท่านี้นะฮะ ลงมาเนี่ยนะครับ ลงมาเนี่ยเท่านี้ แรงนะครับ คิดเป็นเนี่ยเท่าไหร่อ่ะ เจ็ดสิบแปด เหรียญภายใน สี่ ชั่วโมง เร็วนะครับ เนี่ยกว่าจะขึ้นคุณดูนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ วันหนึ่ง ภายใน สี่ ชั่วโมง ล่อไปเกินครึ่งนะครับ ใครเห็นก็กลัว แต่ถ้าใครได้ตามผมมา ผมจะบอกไว้ว่าอะไรรู้ไหมครับ ผมไม่กลัวหรอกลงเร็วอ่ะ เพราะอะไร เพราะตรงเนี้ยคนโลภ พอลงเร็วๆอ่ะ คนที่ตกรถอ่ะ เขาจะยิ่งโลภไปใหญ่ เขาจะซื้อครับ ยิ่งลงเร็วยิ่งดีในเทรนที่ชัดเจนแบบนี้ ในเทรนขาขึ้นที่ชัดเจนแบบนี้ ยิ่งลงเร็วยิ่งดี เพราะว่ามันทำให้ความโลภมันกระตุ้นว่า ถ้าลงเร็วกว่านี้ถ้าคุณไม่รีบซื้อนะ เดี๋ยวอาจจะดีดแรงอะไรอย่างนี้ก็ได้ ผมกลัวอยู่อย่างเดียว ถ้าการลงแบบนี้นะครับ ผมไม่กลัว ผมจะกลัวอย่างเดียวคืออะไรรู้ไหมครับ จากที่มันสี่ชั่วโมงเนี่ย มันใช้เวลาประมาณ สองวัน สี่สิบแปด ชั่วโมง สี่สิบแปด แท่งค่อยๆซึมลงมา การลงซึมเนี่ย ผมกลัวยิ่งกว่าการลงแรงอีก เพราะการลงแรงเนี่ยผมรอแป๊บเดียว ผมได้ราคาที่ถูกที่สุดในเวลานั้น ผมซื้อได้ ผมก็ได้หมูตัวเบลตัวใหญ่ ตัวโต ตัวอ้วนพี แต่พอมันซึมๆขึ้นมาเนี่ยนะครับ คนเราบางคนรอไม่ได้เนี่ย ค่อยๆซึมมาแท่งแท่งแท่งอย่างเงี้ย โอ้โห คุณแบบนี้นะ โคตรอันตรายเลย ถ้ายิ่งแบบยิ่งค่อยๆลงเงี้ย ค่อยๆขึ้นเนี่ย อ่ะ ค่อยๆขึ้นเนี่ย เอาง่ายๆแล้วกันนะ ค่อยๆขึ้นแข็งแรง ค่อยๆขึ้นคือการขึ้นที่แข็งแรง ค่อยๆลงก็คือการลงที่แข็งแรงคุณ เหมือนกันเลย ขึ้นเร็วมากๆเนี่ย ก็ไม่แข็งแรง โครงสร้างเทรนไม่ดี โดนตบได้สบายๆ เช่นเดียวกันครับ เมื่อขาลงมันลงเร็วและลงแรงเนี่ย มันก็ไม่แข็งแรง ก็สามารถโดนสวนขึ้นกลับไปเทรนขาขึ้นได้ไม่ยาก อันนี้เป็นหลักง่ายๆเลยนะครับ ทางเทคนิคเนาะ ลองไปจำใช้ดูแล้วกันนะครับ อ่า ประมาณนี้ ดังนั้นตรงนี้นะครับ ก็ลงแรงลงเร็วสบายแล้วหมูผมตัวอ้วนเลยนะครับ สบายเลยตอนนี้นะครับ <laughs> รอ สี่พัน นะครับ ก็ สามพันเก้าร้อย ก็ทั่วไปนะครับทุกท่านนะ คือ สี่พัน มันเป็นเป้าที่แบบเราก็เห็นว่ามันคงไม่ยากอะ่ะ แต่ถ้าเราตามตามแผน สามพันเก้าร้อย คือแนวต้านจิตวิทยาใช่ไหม อาจจะโดนตุงโดนตบก็ได้ คุณก็อาจจะขายมาบ้างนะครับ อ่า หรือรอขายทีเดียว สี่พัน แล้วแต่เลยกราฟมันสวยมาก กราฟรายสัปดาห์ รายเดือน รายวัน โอ้โห สวยจริงๆนะครับ แต่เราอยู่ในตลาดที่มันมีความเสี่ยงที่มันจะลงได้เหมือนกันนะครับ คุณจะมองในแง่ดีเกินไปก็ไม่ได้ เพราะว่าณตอนนี้ที่ขึ้นมาเนี่ย เป็นข่าวการเมือง ราคาขึ้นมาตอนนี้คือข่าวการเมืองนะครับ มันมีความน่ากลัวอยู่ มันมีความสั่นคลอนได้ง่าย ถ้าข่าวการเมืองจบมันอาจจะโดนเทขายก็ได้ คนเล่นสั้นต้องระวัง คนเล่นยาว ทุกการชแวบลงมา ทุกการล่วงลงมาอย่างเมื่อกี้ เนี่ย ล่วงลงมาอย่างเมื่อกี้ ตกใจกันเลยทีเดียว สี่ชั่วโมงลงมา เจ็ดสิบ เหรียญ นี่แหละคือเป็นจังหวะที่คุณจะซื้อเพิ่มหรือไม่ คุณรู้แค่นี้พอ คนที่เล่นถือยาวอ่ะ คุณไม่ต้องดูหรอกมันจะขึ้นไปเท่าไหร่ คุณดูเมื่อไหร่มันย่อน่ะ คุณจะซื้อเพิ่มหรือเปล่า แค่นั้นเองครับ โอเคนะครับ ผมไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะ เพราะว่าบอกไป เกือบทุกคลิปแล้วนะครับว่าเทรนเป็นยังไงแล้วคุณควรจะทำยังไงคุณจะบริหารจิตใจยังไงไม่มีคำว่าราคาไหนถูกต้องมีแต่ว่าราคาไหนถูกใจคุณนะครับกล่าวโดยสรุปก็คือนะครับณตอนนี้นะครับวันสองวันที่ผ่านมาเนี่ยราคาทองขึ้นเนี่ยด้วยข่าวการเมือง government shutdown ทำ shutdown พวกงบต่างๆเนี่ยคือมันไม่ส่งต่อไปข้าราชการเนี่ยมันอาจจะเกิดการแบบชะงักได้หน่วยงานจะทำงานไม่ได้นะครับแล้วเศรษฐกิจก็อาจจะแย่อะไรเงี้ยนะครับเราจะเห็นว่าหุ้นก็ร่วงทองก็มีโดนเทขายนะคนงงเฮ้ยทำไมแบบนี้ทองโดนเทขายมันเป็นการ rebalancing มันคือการที่แบบคนเขาขายทองเนี่ยเพื่อเอาเงินไปค้ำจุนหุ้นอะไรเงี้ยหรือไปซื้อหุ้นอะไรก็ได้แล้วแต่เนาะแต่คือการที่มันทองคำขึ้นด้วยข่าวเนี้ยมันมีความอันตรายอยู่ในระยะสั้นเท่านั้นคนระยะยาวไม่ต้องไปฟังอะไรมากนะในระยะสั้นเท่านั้นเพราะว่าการที่ขึ้นด้วยข่าวการเมืองถ้าข่าวการเมืองจบก็โดนเทขายด้วยข่าวการเมืองเช่นกันแต่สายถือยาวไม่ต้องกังวลเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะภาพยาวคือพื้นฐานคือเฟดลดอัตราดอกเบี้ยนั่นคือพื้นฐานมันขึ้นยาวๆอยู่แล้วไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นแค่ noise เป็นแค่การย่อระยะสั้นคุณไม่ต้องไปซีเรียสมากคนเล่นสั้นนั่นแหละต้องไปบริหารพอร์ตดีๆใครที่เล่นพอร์ต leverage spot หรือกู้มาซื้อเนี่ยให้ระวังนะครับค่อยๆทำกำไรมาบ้างนะครับหรือรอ สี่พัน เหรียญรออะไรก็ได้แล้วแต่นะครับตามแผนของคุณเพราะ สี่พัน เหรียญมันก็คงไม่ยากแล้วแหละหลังจากเนี้ย หกหมื่น เนี่ยมาก่อน สี่พัน เหรียญอีกอ่ะ หกหมื่น นะ หกหมื่น นะครับมาก่อน สี่พัน เหรียญอีก สี่พัน เหรียญมาเผลอ หกหมื่น ทะลุไปแล้วประมาณนี้นะครับไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วกันนะครับโอเคพรุ่งนี้เดี๋ยวก็มีไลฟ์นะครับเดี๋ยวคงได้มาตามกันดูต่อว่าพรุ่งนี้ดูจากโมเมนตัมนะครับโมเมนตัมขาขึ้นประมาณนี้นะฮะพรุ่งนี้เราน่าอาจจะได้เห็นแถว สามพันเก้าร้อย เกือบ สี่พัน เป็นไปได้อยู่นะครับเป็นไปได้อยู่แล้วมันเป็นวันก่อน Nonfarm ด้วยนะครับมันก็จะวิ่งได้ง่ายอยู่แล้วพอ Nonfarm คุณจะระวังแบบถ้ามัน สี่พัน เหรียญแล้วเจอ Nonfarm พอดีนะคุณเอ้ยนั่นแหละให้ระวังไว้ <laughs> เพราะว่ามันอาจจะย่อได้ด้วย Nonfarm แต่มันก็แค่ย่อไงคุณนะครับก็ไปจัดการเอาเองแล้วกันก็ขอให้ทุกท่านโชคดีในการลงทุนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ